กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่องแกะประเด็นนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตในวันนี้นะครับนะ โดยเฉพาะจะมามอบนโยบายการจัดการศึกษาการมีส่วนร่วมนะครับและเป็นสักขีพยานในการบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษานะครับแล้วก็เปิดหน้าเรื่องการท่องเที่ยวกับน้องยอม
ค่ะ ค่ะ
ทางสองประเด็นนะครับเราไปพูดคุยกับท่านณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบาเกลียงสวัสดีครับยิ่งออม
ค่ะ
ครับท่านท่านผู้ว่าครับวันนี้ทราบว่านายนายกลงพื้นที่ภูเก็ตเนี่ยภาพรวมวันนี้เป็นผันพืชมั้งครับท่านครับ
ครับก็ก็เรียนวันนี้นะครับว่า วันนี้ท่านนายกลงมาพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยท่านมาในสองประเด็นสำคัญประเด็นแรกเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นที่สองเรื่องสังคมครับ
อืม
ในเรื่องเศรษฐกิจนี่ก็คือมาเอ่อมาพบปะกับนักธุรกิจที่เขาภาคเอกชนของจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดในภาคใต้นี่นะครับก็มีประชุมกันเอ่อ
ครับ
ห้าคือกันเรื่องที่จะตั้มเอ่อร่างยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ท่านนายกมาปาฐกถาเป็น พิเศษให้กับอันนี้เรื่องหนึ่งซึ่งในเรื่องของด้านด้านสังคม เป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านการศึกษาครับโดยมาที่โรงเรียนพุทธมงคลนิมิตซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลขนาดใหญ่มีเด็กประมาณ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย คน ซึ่งที่นี่วันนี้จะมีการลงนามใน
อืม
เอ็ม โอ ยู กัน ระหว่างโรงเรียนผู้ผู้รับใบอนุญาตผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนกับตั้ง องค์กรภาคเอกชนคือเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปกับโรงแรมพาราไดซ์กรุ๊ปโรงแรมซึ่งกับวิทยาลัยอาชีวะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ก็จะ
ค่ะท่านผู้ว่าคะพูดถึงการทำ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ผันพรือคะ
ที่มาที่ไปเป็นปัญหาครับเนื่องจากว่าปัญหาที่สำคัญที่เป็นปัญหาพื้นฐานของของจังหวัดภูเก็ตและของประเทศไทยในวันนี้มีอยู่สามสองสามเรื่องหลักครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ
ค่ะ
การความปัญหาความยากจนเรื่องที่สองเรื่องของ ปัญหาด้านการศึกษาที่ซึ่งอันที่สามเรื่องการเข้าถึงบริการสาธารณสุขครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องการศึกษานี่มันเป็นปัญหาว่าที่ภูเก็ตเนี่ยมันมีความโดดเด่นมากในเรื่องของการศึกษาของเอกชนมีโรงเรียนอินเตอร์ที่ เรียนเป็นภาษาอังกฤษซึ่งไม่ใช่เฉพาะเด็กในไทยเด็กในประเทศไทยมาเรียนเด็กต่างประเทศก็มายังมาเรียน
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่งซึ่งขณะเดียวกันโรงเรียนของส่วนของของถิ่นเนี่ยก็มีการพัฒนาไปมากมีการปรับอะไรได้ดีเนื่องจากว่ามีระบบการบริหารจัดการที่ยืดหยุ่นแต่มันยังมีอีกส่วนหนึ่งคือโรงเรียนต้องจะอยู่ในกำกับดูแลของทางราชการเนี่ยทางเขตพื้นที่การศึกษาก็ดีมัธยมก็ดีเนี่ยมันจะมีโรงเรียนกลุ่มหนึ่งที่อยู่โรงเรียนใน โลกชาวบ้านที่มีฐานะยากลำบากแบบเออโลกคนที่มาตามพ่อแม่มาทำงานในภูเก็ต
ค่ะ
ซึ่งก็มาเรียนที่โรงเรียนเนี้ยครับซึ่งมันมีปัญหาความเหลื่อมล้ำกันมาก
อืม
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 โดยที่ในส่วนเนี้ยถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลในส่วนที่เป็นส่วนเหลื่อมล้ำเนี่ย เขาส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เรียนต่อจนจบโอกาสที่ไปเรียนต่อไทยอุดมศึกษาเป็นไปได้ยากครับเนื่องจากหนึ่งเกิดจากปืนต้านต้องต้านหาตามครอบครัวสามต้องออกไปวันนี้ต้องทำให้ออกไปสวยทำมาหากินผู้ปกครองไปนั่นบอกออกไปแล้วส่วนหนึ่งก็
อืม
ออกไปตั้งแต่จบมจบมสามซึ่งก็ ส่วนกับมาจากครอบครัวเว้งเว้งเว้งกลางนะครับเป็นกลางที่คนคนแก่อยู่กับเด็กนะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งก็ ไปแต่งงานมีครอบครัวเร็วยาลางเร็วได้ลูกขึ้นมาก็ต้องรับไปให้คนแก่เลี้ยงมันจะ
อืม
อืม
เป็นอยู่บัดนี้ครับซึ่งถ้าเราทำมันนี้ไม่ได้เนี่ยตรงนี้จะเป็นภาระของสังคมจะเป็นส่วนอ่อนแอของสังคม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำตรงนี้ให้แข็งให้แข็งแรงขึ้นมา วันนี้ในการแข่งขันกันทุกประเทศเนี่ยเขาแข่งขันกันตีคนครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นเลยว่าเป็นเทมาของ
อืม
การมาพัฒนาโรงเรียนตรงนี้ในส่วนโรงเรียนเองก็ต้องเข้าใจทางราชการเหมือนกันกับว่าเนื่องจากว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีโลกมาก
อืม
โลกมากทรัพยากรเดวี่ไม่พอต้องแบ่งกันไปก็แบ่งกันไปมันก็ มันทำให้ คาดแคลนในบางเรื่องพอคาดแคลนบางเรื่องเด็กก็ถ้าหนายากลำบากอยู่แล้วโรงเรียนก็ค่อนแก่นค่อนแก่นใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งกันเองก็คุณครูก็ขวัญกำลังใจก็ก็ดีระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นมันต้องทำให้ตรงนี้มาช่วยกัน
อืม
คุณครูก็พยายามเต็มที่แล้วครับแต่เพียงแต่ว่าด้วยอะไรต่างๆต่างปวงเนี่ยก็ทำได้ตามเห็นเพราะฉะนั้นเราจึงดมบัลลังก์ระดมบัลลังก์ของสังคมก็มาช่วยกันที่นำไปสู่การลงนาม
อืม
เอ็ม โอ ยู นี่ว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยครับคือข้อตกลงนั้นนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
โดยการ เชิญ ภาคเอกชนที่เขาที่เขาค่อยดีเขาอยากจะช่วยเรื่องสังคมปกติเขาก็ทำงานสาธารณะอยู่แล้วครับเช่นว่าเราโรงเรียนไปก็ปากกาดินสอไม้บรรทัดคอมพิวเตอร์ลูกบอลลูกบอลได้แบบนั้นนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เรามาคิดว่าเอ๊ะแทนที่ว่าเราจะข้อแก่นั้นเราจะข้อวิดด้อมก็กัน ก็ไอ้เข้ามาช่วยพัฒนาโรงเรียนกัน
อืม
ซึ่งมาเติมในส่วนที่ทางราชการคาดอยู่เพราะในภูเก็ตเองเนี่ยมันจะมีผู้ประกอบการที่แข็งแรงอยู่เช่นผู้ประกอบการโรงแรมต่างๆผู้ประกอบการกิจการรายใหญ่ซึ่งในส่วนเหล่านี้เขาก็ยังต้องการได้คนที่มีคุณภาพเข้าไปป้อนธุรกิจก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม อ
ค่ะ
เป็นบุคลากืรเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการสร้างคนมารวมกันสร้างคนนะครับมาสร้างคนกลุ่มนี้ขึ้นมาครับ
ม อืม
ค่ะ
อืมนะครับนโยบายจากการศึกษานี่ครับแบบมีส่วนรวมเนี่ยมีความสำคัญผันพืชและก็ให้เกิดประโยชน์กับจังหวัดภูเก็ตผันพืชมั่งครับท่านครับ
คือไอ้ส่วนนี้จะเกิดมีความสำคัญเนื่องจากว่าเราจะปล่อยให้เด็กว่าเวลาเด็กมีปัญหาขึ้นมาเอาเราให้ครูแล่คนเดียวไม่พอครับเพราะว่า
อืม
ครูก็อยู่กับเด็กช่วงเวลาได้เวลาหนึ่งช่วงเวลาที่โรงเรียนเท่านั้นนะครับพอกลับมาบ้านแล้วอยู่พวกกลองพอกลับมาบ้านแล้วไปโน่นไปนี่เพราะฉะนั้นทุกคนทั้งสังคมต้องมาช่วยกันครับซึ่งเด็กกลุ่มเล่านี่เป็นกลุ่มเด็กอ่อนแอเป็นกลุ่มเด็กเปราะบาง
อืม
เราทั้งสังคมต้องมาช่วยกันเป็นกรณีพิเศษอันนี้เลยความสำคัญของการมีส่วนร่วมเหมือนกับว่าถ้าว่าเราบอกว่าไม่ใช่ลูกหลานเรา แต่ว่าถ้าเด็กเกิดมีปัญหาขึ้นมาไปสมมติสมมตินะครับว่าไปติดยาขึ้นมาสมมติว่าไป
ครับ
ไปไปไปขี้หลักขี้ขโมยขึ้นมาถ้ามันก็เดือดร้อนกันไปตัวทุกกองเลยครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหานี้มันเป็นปัญหาของเราทุกคนว่าเราทุกคนต้องมาช่วยกันครับอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่นี่ทราบมาว่าจังหวัดภูเก็ตเองก็มีแนวคิดที่จะส่งเสริมให้เด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยได้มีการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันใช่ไหมคะตรงนี้เรามีการวางเป้าหมายไว้พันพรื้มั้งคะ
เราวางเป้าหมายว่าเด็กภูเก็ตทุกคนเนี่ยต้องเล่นภาษาอังกฤษได้
ค่ะ
ครับ
ที่ว่างกันไว้นะครับเนื่องจากว่าว่าไอ้ที่ภูเก็ตเนี่ยการประกอบอาชีพของภูเก็ตเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวบริการ ถ้าใครแหลงภาษาอังกฤษได้จะมีโอกาสในการ หารายได้ได้ได้ดีว่าคนที่แหลงไม่ได้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วกันนะครับเดียวกันว่า
อืม
วันนี้โลกมันไปไกลแล้วครับไอ้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองเลยเราตั้งเป้าว่าทำเพื่อเด็กทุกคนได้แหลงภาษาอังกฤษได้ซึ่งมันมีโรงเรียนอยู่อย่างน้อยสิบสองโรงเดี๋ยวเป็นโรงเรียนอินเตอร์ของภูเก็ตเนี่ยกับของภาคเอกชนเนี่ยเด็กสามวันคนแหลงภาษาอังกฤษจัดเปรี้ยหมดเดี๋ยวนี้
ครับ อืม
ถึงขนาดเด็กอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ในโรงเรียนเด็กเด็กความลาวแต่เรียวเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันแรงก็แรงแรงภาษาอังกฤษฟังภาษาอังกฤษไม่ไม่ออกเหมือนเหมือนผู้ว่าภูเก็ตกันแล้วยังฟังไม่ค่อยออกอะไรแรงก็จัดอะไรกัน
ครับ อืม <laughs> ครับครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นว่าผมก็ไม่อยากให้เด็กรุ่นไม่ของภูเก็ตรวมถึงของประเทศไทยกันนะครับเด็กภาคใต้บ้านเรากันไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนผมนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาละครับท่านครับไปหนึ่งเรื่องวันนี้ที่ท่านนายกจะมาก็คือมาเปิดงานและกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องโครงการ Thailand Tourism เนี่ยนะครับคองเกรสสองพันยี่สิบสองภาพรวมโครงการนี้เป็นแบบไรบ้างครับท่านครับ
เรื่องของโครงการนี้เป็นการประชุมของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวต่างประเทศก็มาจัดกันที่ภูเก็ตโดยทางภาคเอกชนของภูเก็ตเนี่ยเป็นโตโป้ในการจัดงาน เพื่อต้องการที่จะมาระดมความคิดเห็นกันว่าในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นภาคที่สร้างรายได้สำคัญให้กับประเทศที่ในปีผ่านมาเนี่ยพอโควิดมาที่การท่องเที่ยวพังอะไรเนี่ยนัดไปพักใช่ไหมครับพอไม่มีคนมาเที่ยว
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นในการที่เราจะฟื้นตัวรับขึ้นมาไหมเนี่ยเราต้องนำเรือการท่องเที่ยวรับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันต้องมีต้องมาคิดกันต้องทำเดือดให้มั่งต้องเดินกันแบบนี้ใครมีหน้าที่ทำอะไรได้ต้องช่วยกันซึ่งจะทำไอ้ตัวนี้ออกมาเป็นพิมพ์เขียว
อืม
ออกมาเป็นพิมพ์เขียวแล้วเอาไปเอาไปทุกทุกส่วนนั่นได้นำไปจ่ายพอจ่ายมันจะได้ไปในทิศทางเดียวกันกับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการเพิ่มขีดขีดความสามารถในการแข่งขัน วันนี้ในการแข่งขันให้เป็นเรื่องใหญ่หมากับอย่างของภูเก็ตเองเนี่ยไม่ใช่เราแข่งขันกับเจ้าพอว่าเหมือนกับจังหวัดภูเก็ตไม่ได้แข่งขันกับจังหวัดเพื่อนบ้านหรือจังหวัดท่องเที่ยวเช่นเชียงใหม่พัทยาชลบุรีแต่เรากำลังแข่งขันกับประเทศเช่นเมื่อสิงคโปร์บาหลีมาลดีฟ
อืม อืม
หรือเวียดนามอย่างเช่นที่จังหวัดภูเก็ตกำลังเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานเอ็กโปในปีสองพันเจ็ดสิบเอ็ดนี่
ค่ะ
เราต้องไปแข่งขันกับเมืองมินนิโซตาของประเทศอเมริกาเมืองเบลเกรดของประเทศเซอร์เบีย เอ่อเอ่อ เมืองมาลากาของประเทศสเปนหรือเมืองสำคัญของอาร์เจนตินาเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของของการ การที่ทุกภาคส่วนของ ทุกโครงการเนี่ยจะต้องมาคุยกันจะต้องมองเห็นเป้าหมายเดียวกันแต่ถึงไงเห็นได้สร้างใกล้ควรทำไรเมื่อไรอย่างไรอันนี้จะเป็นพิมพ์เกี้ยวให้ทุกฝ่ายได้เดินกับนี่งานสำคัญเด้อประธานนายกมาวันนี้ครับประธานไม้กำลังใจ
ค่ะ
อืม
ทุกภาคส่วนแต่ในภาคส่วนของภาคธุรกิจภาคส่วนของการศึกษาถึงเป็นเรื่องสังคมสังคมเป็นเราเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่นี่งานที่ท่านได้บอกมาเนี่ยค่ะ Thailand Tourism Congress เนี่ยค่ะงานนี้ที่เกิดประโยชน์อะไรกับการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตมั้งคะท่าน
เกิดมากเลยนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดภูเก็ตเราเป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของโลกเพราะฉะนั้นในการขับเคลื่อนต้องมีต้องมียุทธศาสตร์แต่เล่นภาษาภาษาต่างชาตินะนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือแต่เล่นภาษาเราหายก็มี มีพิมพ์เกี้ยวในการเดินมีแบบในการเดินเห็นภาพต่างภาพใครทำอะไรได้ปะเนี่ยนะครับซึ่งขณะเดียวกันก็เป็นการร่วมบัลลังก์มันต้ององค์ภาคภาคเอกชนถึงเขาจัดงานนี้ได้ดีกับอันนี้ก็ต้องก็ชื่นชมภูเก็ตที่ภาคเอกชนเข้มแข็งมากับโดยเฉพาะธุรกิจด้านการท่องเที่ยวครับ
อืม
อืม
ครับล่าสุดกับแนวโน้มสถานการณ์การท่องเที่ยวภูเก็ตเป็นแบบรือบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
อ๋อดีขึ้นพลันครับเนื่องจากว่าในช่วงในช่วงที่
ค่ะ
ในช่วงแต่ก่อนนะคนมาเที่ยวมากเรามีรายได้มากก่อนเกิดโควิดนะครับพอ
อืม
ครับ
โควิดมาแล้วมันทำให้คนไม่มาเลยเราก็
อืม
ต้องระกำลำบากกันพักหนึ่งแต่ตอนนี้ถ้าการคลี่คลายโดยลำดับเนื่องจากมีคนมาเที่ยวเพิ่มขึ้น อย่างสนามบินคนต่างชาติมาวันนี้จะเรียกวันสามพันห้าร้อยคนนะครับซึ่งก็
โอ
ค่ะ
ถือว่า
้
ถือว่ามากันนะครับซึ่งก็นี่ก็คนไทยลาวก็ร่วมแล้วก็ที่สนามบินเว้นช่องเว้นต้องไปเกือบปรับยังไม่ได้ครับกันได้อยู่ครับช่วงนี้
อืม ค่ะ
อืม
ตอนนี้ระหว่างนักท่องเที่ยวชาวไทยกับชาวต่างชาติอันไหนมากกว่ากันคะแขกไปเที่ยวภูเก็ต
ตอนนี้ตอนนี้เจ้าไทยหมากหมากไว้กับเจ้าไทยก้าวได้ต่างๆบล็อกต่างอากาศพื้นที่คนใกล้เคียงมากเจอกับตัวนี้ช่วงนี้เป็นเรื่องที่
อืม
คนเข้ามามากเลยซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าโลกกันก็อยากหน้าโลกคือหน้าพ้นนะครับ
ค่ะ
บางประเทศเขาช่วงแต่พอทำงาน แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวเจ้าไทยแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็ลากไม่กับภาคเอกชนกับทางราชการโดยเฉพาะตอตอได้เนี่ยเขาเก่งไปห้าตลาดไม่ใช่โบอินเดียโบได้ก็มาเพราะว่าพอมีปัญหาทางรัสเซียก็ต้องไปห้าลาดต่างรับต่างได้ก็มากับต่างออสเตรเลียได้เพิ่มก็มาครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เรื่องของอ่าโครงสร้างพื้นฐานกับถนนหนทางไฟฟ้าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครับตอนนี้ภูเก็ตมีความพร้อมนั้นได้กับท่านครับ
มีความพร้อมมากับวันนี้ภูเก็ตของเราถ้าใครที่ไม่ได้มาไล่วันลงมาเล่นะครับวันนี้เราสะอาด
ครับ
เราเป็นระเบียบเรียบร้อยเราสวยงามมากกว่าเดิมครับเนื่องจากว่าทุกฝ่ายเราช่วยกันว่าหลังจากที่เราพอวิกฤตแล้วเนี่ยเราอยากจะเปิดเมืองให้เป็นที่ประทับใจขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรก็ได้ให้มันแหล่ดีแหล่สวยแหล่งามคนมาแล้วประทับใจเราไปกับเพราะนั้นเราพร้อมกับ
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ในเรื่องของแรงงานในเรื่องของธุรกิจโรงแรมต่างๆที่ก่อนหน้านี้พอมีโควิดถึงบางคนก็กลับบ้านถึงก็ไปกลับมาทำงานโรงแรมแล้วตอนนี้เรามีการเติมกำลังคนตรงนี้เป็นพรือมั้งคะ
ในระยะสั้นเราก็มีการบางส่วนก็กลับมาบางส่วนก็เราก็พัฒนารับกันไหมนะครับ
ค่ะ
แต่การที่เราทำเรื่องของลงนาม
อืม
เอ็ม โอ ยู กับวันนี้นะครับที่ในเรื่องสถานศึกษาเนี่ยนี่คือการวางแผนการแก้ปัญหาระยะยาว
อื
โดยเราเราสร้างคนของภูเก็ตเนี่ยเข้าสู่ระบบการท่องเที่ยวฝึกภาษาอังกฤษไว้ฝึกให้มีความรู้วิชาชีพเช่นที่เราจับมือกับโรงแรมนี้นะครับตาม
ม อืม
ค่ะ
อืม
โรงแรมเขาจะมาสอนว่าถ้าวิธีปูเตียงแล่นเป็นภาษาอังกฤษวิธีทำเบเกอรี่แล่นเป็นภาษาอังกฤษวิธีทำเป็นเชฟแล่นเป็นภาษาอังกฤษฝึกมาตั้งแต่ชั้นประถมเนี่ยพอเขาจบมสามเขาไม่ได้เรียนต่อเขาก็สามารถเข้าทำงานโรงแรมได้เลยเปลี่ยนจากจุดนักเรียนเป็นจุดโรงแรมเป็น
อืม
อืม
จุดพนักงานโรงแรมได้เลยแบบนี้นะครับ
โอ้
อืมครับผม
ค่ะ
เอาละครับสุดท้ายครับญาติท่านผู้ว่าได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตและก็ที่สำคัญเลยครับขอให้ชาวจังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับท่านผู้ว่าครับ
เชิญค่ะ
ครับก็ช่วงนี้เนื่องจากว่าเป็นนาทีทองของพี่น้องชาวไทยนะครับเตธรรมชาติเตสวยงามเตมันปักปืนขึ้นมาแล้วมันสวยเรามาเล่นะครับอาหารการยืนยันว่าร้อยกับเมืองจากภูเก็ตเป็นเมืองเขาเรียกว่าเมือง gastronomy คือเป็นเมืองที่มีความอาหารหลากหลายทุกประเภทนี่หมดที่นี่มาชิมกันมาเป็นโอกาสนาทีทองกับคนอย่างว่าต่างชาติอย่างว่าไม่มาถ้าเวลาคนมาบางทีเดินไปไหนก็คนเห็นคนมาแต่วันนี้ธรรมชาติสวยงามรอรับพี่น้องเจ้าใต้พี่น้องจากใต้ทั้งหมด เรียนเชิญนะครับแล้วก็ในการเดมาจากนี้ก็ฝากซึ่งพี่น้องชาวภูเก็ตกันว่าคนเดมาเนี่ยเป็นผู้ที่มีพระคุณกับชาวภูเก็ตเป็นผู้ที่สร้างรายได้ให้กับเราเพราะนั้น
ค่ะ
ปฏิบัติต่อเขาเป็นอากันตุกาผู้มาเยือนไม่ใจเยื่อนะครับ ไม่ใจ
อืม
อืม
เยื่อแต่ว่าอีใกล้ก้าวจามหนึ่งสองสามรอยตัวแต่ว่าไม่ได้ตกลงกันโดยเฉพาะนะครับไม่เอาเปรียบกันนะครับเล่นกระลุกปนันว่านะครับ
อืม
ค่ะ
ไม่เอาเปรียบกันแต่ถึงทำเพื่อให้เขา ประทับใจบายใจเขาเขาประทับใจบายใจถ้าตกใจอะนะ
ครับ
ข่าวใดก็ได้อาจจะได้มากว่าตีนั่นลาวใช่ไหมครับแล้วซึ่งวันแรกก็มาลาวมาแล้วมา
ค่ะ
อืม
ลาวครับ
ครับผม
ค่ะ
เอาเลยครับต้องก็ขอบคุณท่านผู้ว่ามานะครับที่ให้เกียรติทางรายการครับ
ขอบคุณเบาเกลียงขอบคุณยิ่งออมนะครับขอบคุณพี่น้องชาวใต้ขอบคุณพี่น้องที่รับฟังประสานครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับท่านณรงค์วุ้นซิ้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเร่งชัดเจนนะ
ใช่แกแรกเราอุ่นใจเออนั่นแหละค่ะเราสองคน
เร่งระยะไปนี้
confirm ว่าทีเที่ยวก็สวยอาหารก็ร่อยค่ะช่วงนี้
เออ
low season กันที่พักก็ไม่ขายแพง
ครับ
อ่ะก็ไปเที่ยวกันได้ค่ะ